ตงจัวหรือตั๋งโต๊ะ มีชื่อรองว่าจ้งอิง เป็นชาวเมืองหลงเส สมัยที่เกิดกบฏพวกผ้าเหลือง ตั๋งโต๊ะก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมปราบปราม ครั้งหนึ่งทัพของตั๋งโต๊ะเนี่ยเสียทีแก่กบฏพวกผ้าเหลือง ก็ได้กองทัพอาสาของเล่าปี่มาช่วยไว้ แต่พอตั๋งโต๊ะรู้ว่าเล่าปี่เป็นแค่คนธรรมดาไม่มียศศักดิ์อะไร ก็ทำท่าทางดูถูกเล่าปี่นะจนเตียวหุยโกรธคิดอยากจะฆ่าตั๋งโต๊ะแต่ได้เล่าปี่ห้ามเอาไว้ ในปี หนึ่งแปดเก้า หลังจากที่พระเจ้าเลนเต้สวรรคตหองจูเปียนก็ได้สืบราชสมบัติต่อจากพระบิดา ในตอนนั้นโฮจินเนี่ยคิดอยากจะปราบขันทีทั้งสิบตัวการที่ทำให้บ้านเมืองเนี่ยวุ่นวายเนี่ย
ก็ได้ทำตามคำแนะนำของอ้วนเสี้ยว
อ้วนเซียวเนี่ยแนะนำว่าให้
เชิญขุนพลจากนอกเมืองหลวงให้เข้ามาปราบปราม
ในตอนนั้นโจโฉเองก็คัดค้านไม่เห็นด้วยนะ เพราะว่าตำแหน่งโฮจินในตอนนั้นเนี่ยสามารถที่จะปราบขันทีทั้งสิบได้แน่ๆ ทำไมต้องใช้กองทัพจากนอกเมืองหลวงเข้ามาด้วย ตัวโฮจินตอนนั้นก็ไม่ได้ฟังที่โจโฉเตือนนะหลังจากที่ตัวตั๋งโต๊ะได้รับสารจากโฮจินเนี่ย ตั๋งโต๊ะก็ได้นำทัพเข้ามาในเมืองหลวง และเมื่อสิบขันทีถูกกำจัด ตั๋งโต๊ะก็ได้ใช้อำนาจทางการทหารเข้ายึดราชสำนัก และทำการปลดหองจูเปียนออกจากตำแหน่งฮ่องเต้ แล้วก็ได้สถาปนาหองจูเหียบขึ้นมาเป็นฮ่องเต้แทน จากนั้นตั๋งโต๊ะก็กุมตำแหน่งผู้สำเร็จราชการ และผู้บัญชาการสูงสุด มีอำนาจปกครองเหนือฮ่องเต้
ในปี หนึ่งเก้าศูนย์ เจ้าเมืองทั่วแว่นแคว้นก็ร่วมมือกันปราบตั๋งโต๊ะ
ซึ่งนำโดยอ้วนเสี้ยว หรือที่เรียกว่ากองทัพสิบแปดหัวเมือง กองทัพตั๋งโต๊ะเนี่ยก็ไม่อาจต้านทานได้นานมากนะ จึงได้ทำการย้ายเมืองหลวง จากลกเอียงไปยังเตียงฮัน ตั๋งโต๊ะได้สั่งให้ทหารไปขุดสมบัติจากสุสานราชวงศ์ฮั่น ปล้นเศรษฐีและเผาบ้านเรือนในลกเอียงจนหมด ซึ่งในขณะเดียวกันกองทัพสิบแปดหัวเมืองเนี่ยก็ได้แตกคอกันพอดี
เมื่อย้ายพระนครมาได้ ตั๋งโต๊ะก็ปกครองอย่างโหดเหี้ยม จนทำให้หลายคนเนี่ยแค้นใจ และครั้งหนึ่งโจโฉก็เคยคิดอยากจะลอบสังหารตั๋งโต๊ะแต่ก็ทำไม่สำเร็จนะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยอ้องอุ่นนะข้าราชการอาวุโสคนหนึ่งก็ใช้แผนโดยให้เตียวเซียนเนี่ยลูกบุญธรรมของอ้องอุ่นทำให้ลิโป้แล้วก็ตั๋งโต๊ะเนี่ยผิดใจกัน และลิโป้ก็ได้สังหารตั๋งโต๊ะตายในที่สุด สวัสดีแล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Copperhead Channel นะวันนี้ก็มาอยู่กับตั๋งโต๊ะใน patch หนึ่งจุดหก นะครับ ตั๋งโต๊ะสามารถเล่นได้ตั้งแต่ ดี แอล ซี ของผ้าเหลืองนะ Mandate of the Heaven เป็น ดี แอล ซี ตอนที่ตั๋งโต๊ะยังผอมอยู่นะ ก็เป็นตอนที่ตั๋งโต๊ะเนี่ยกำลังปราบปรามโจรพวกผ้าเหลืองนะ แล้วก็ตัวเกมหลักนะปี หนึ่งเก้าศูนย์ ก็เป็นช่วงที่ตั๋งโต๊ะเนี่ยเผาเมืองลกเอียงแล้วก็ย้ายไปเมืองเตียงฮันนะ ขุนพลเริ่มต้นมีเตียวเลี้ยว ลิยู ลิโป้ กาเซียง จริงๆมีเยอะกว่านี้ เรียกได้ว่า มีแต่คนโหดๆนะ โอเค ฝ่ายของตั๋งโต๊ะจะมีแต้มพิเศษที่เรียกว่า Intimidation นะ ซึ่งแต้มนี้ก็จะช่วยเพิ่มค่าความสุขประชาชน ทำให้ unit ของเราเนี่ยมีความน่ากลัว ซึ่งไอ้ความน่ากลัวเนี่ยจะทำให้ unit ฝ่ายศัตรูนะแตกทัพได้ง่ายขึ้น แล้วก็ช่วยลดค่าคอร์รัปชันลง แต่แต้มนี้เองก็จะลดลงเรื่อยๆทุก turn ด้วย ส่วนแต้มนี้จะได้มายังไงนะ ได้มาจากการที่ เรายังคงมีฝ่ายฮั่นเอ็มพายเนี่ยเป็นเมืองขึ้นนะฮะ ฮั่นเอ็มพายคืออันนี้ คือฝ่ายเนี่ย ซึ่งจะได้เป็นเมืองขึ้นได้ยังไงก็ ก็ต่อเมื่อเรามีฮ่องเต้นะอยู่กับเรา ฮ่องเต้น้อยนะ ก็คือคนนี้ หองจูเหียบนั่นเอง แล้วก็สามารถได้จากการที่ประหารตัวละคร เผาบ้านเมือง แล้วก็ชนะการต่อสู้ แต้ม Intimidation นะ ก็ไว้ใช้สำหรับการทูตแบบพิเศษของตั๋งโต๊ะ นั่นก็คือ
交谈之中能看到智慧。
ตรงนี้นะ เป็นการบีบบังคับเนี่ย โดยใช้แต้ม Intimidation สามสิบ แต้มนะ มันจะช่วยเพิ่มความสำเร็จในการทำการทูต สมมุติว่าผมอยากได้โตเกียมเป็น
好的，
พันธมิตรนะ
请讲。
มันจะลบ ยี่สิบสามจุดเก้า ใช่ปะ ถ้าผมใช้อันนี้ คือตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถกดใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรายื่นข้อเสนอไปก่อนนะ คือถ้าเราไม่ยื่นข้อเสนอมันก็จะเป็นสีเทากดไม่ได้ อย่างเช่นเป็นทำสนธิสัญญาไม่ลุกลานกันก็ได้เห็นไหม จะเป็นเมืองขึ้นก็ได้เหมือนกัน สมมุติว่าโตเกียมนะ ผมอยากได้เป็นพันธมิตรนะ แล้วก็มากดตรงนี้ มันก็จะทำให้ความสำเร็จเพิ่มขึ้น ก็จากลบยี่สิบสามกลายเป็นลบแปด ทีนี้ผมก็อาจจะให้อะไรนิดหน่อย เท่านี้ก็จะทำข้อเสนอสำเร็จนะครับผม ผมก็ได้โตเกียม
势如曲水，随机而变。
มาเป็นพรรคพวกอีกหนึ่ง แต่มีข้อแม้ว่าคำสั่งนี้เนี่ยจะไม่สามารถกดใช้ได้กับฝ่ายที่เราทำสงครามด้วยนะ ซึ่งฝ่ายตั๋งโต๊ะเริ่มต้นมาก็จะได้ตีกับหลายๆฝ่ายนะ ประกาศสงครามตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ มีทั้งผ้าเหลืองแล้วก็ฝ่ายฮั่นนะ ความสามารถของตั๋งโต๊ะก็มีอย่างแรกนะ รายได้จากการปล้นจะบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้จากครอบครัวจะบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าจ้างทหารม้า shock cavalry หรือว่าทหารม้าสายสีแดงเนี่ยจะถูกลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีของทหารม้า shock cavalry นะจะบวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ buff ทั้งหมดเนี่ยจะมีผลต่อทั้งฝ่ายนะ จะทำงานก็ต่อเมื่อตั๋งโต๊ะเนี่ยเป็นผู้นำเป็นทายาทหรือว่าเป็นสมุหนายกนะ อุปนิสัยอย่างแรกของตั๋งโต๊ะก็เป็นคนที่โหดเหี้ยมเนี่ย ก็จะมี debuff ลดค่าความสุขประชาชนสี่แต้ม มีผลต่อทั้งฝ่าย ทำงานก็ต่อเมื่อตั๋งโต๊ะเป็นผู้นำทายาทหรือว่าสมุหนายก อย่างที่สองจะเป็น buff เพิ่มเสบียงศึกห้าแต้ม วงเล็บเฉพาะกองทัพของตั๋งโต๊ะ อย่างที่สามก็จะเป็น buff รายได้จากการเกษตรบวก สิบเปอร์เซ็นต์ มีผลต่อทั้งฝ่าย ทำงานก็ต่อเมื่อตั๋งโต๊ะเป็นผู้นำทายาทหรือว่าสมุหนายก อุปนิสัยที่สองก็เป็นคนโลภมากนะ ก็จะเป็น debuff ทั้งหมดเลย ก็อย่างแรกก็จะเป็นเพิ่มความต้องการในการอยากมีตำแหน่งสูงๆในสภา อย่างที่ สอง ค่าคอร์รัปชันจะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ วงเล็บ buff นี้จะทำงานก็ต่อเมื่อตั๋งโต๊ะเป็นเจ้าเมือง อย่างที่ สาม เพิ่มความทะเยอทะยานในการอยากออกไปตั้งเมืองเป็นของตัวเองเนี่ย อุปนิสัยที่ สาม ก็เป็นคนหยิ่งนะครับ อุปนิสัยนี้ก็ได้ debuff โอกาสในการหลบหนีจากการโดนจับตัวเนี่ยจะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าตั๋งโต๊ะจะโดนจับตัวได้ง่ายขึ้น เวลาแพ้สงคราม skill ประจำตัวของตั๋งโต๊ะนะก็จะมี Blade Breaker เป็น Passive Skill นะจะทำงานก็ต่อเมื่อ เอช พี ของตั๋งโต๊ะเหลือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็จะได้ buff บวกเกราะอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สอง เท่านะส่งผลตลอดเวลาก็น่าจะส่งผลให้กับตัวเองอย่างเดียวนะ skill ที่ สอง ก็เป็น Rage of Terror ก็เป็น skill กดใช้นะกดใช้แล้วเนี่ย unit รอบๆก็จะได้ buff พลังโจมตีแล้วก็เจาะเกราะเนี่ย จะบวกอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอัตราการหลบหลีกจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังได้ skill Unbreakable ด้วย Unbreakable เนี่ยจะทำให้ unit นั้นเนี่ยเสียขวัญหรือว่าจะแตกทัพได้ยากขึ้นนะระยะส่งผลก็ ห้าสิบ เมตร ส่งผล สามสิบ วินาที cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที skill ที่ สาม ก็ Flames of the Phoenix ก็เป็น skill กดใช้เหมือนกัน กดใช้แล้วเนี่ยจะทำ damage รอบตัวนะ สามพันแปดร้อย ส่งผล สิบ วินาที cooldown สามสิบ วินาที ไอเทมเริ่มต้นที่เป็นของทองของตั๋งโต๊ะก็จะมีดาบแล้วก็เกราะ Blade of เซี่ยงยูพลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เจาะเกราะ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ความเร็วในการโจมตี สามสิบ เอฟเฟกต์มีลดเกราะศัตรู ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ตัดเกราะได้ด้วย มี skill Scare หรือว่าความน่ากลัว บวก charge bonus อีก สี่สิบ คำอธิบายก็สามารถหั่นหยกได้เหมือนหั่นไม้เลย ต่อไปก็จะเป็นเกราะของตั๋งโต๊ะเนี่ย ก็มีพลังป้องกันอยู่ที่ แปดสิบ เนี่ย แล้วก็จะมี buff เพิ่มความเร็วในการโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค สิ่งก่อสร้างพิเศษ ก็จะเป็นสิ่งก่อสร้างสายสีแดงเนี่ย Enforce Conscription ก็จะเป็นอาคารไว้เกณฑ์ทหารนะครับ ก็จะได้ buff ทำให้ในหนึ่ง turn นั้นเนี่ยสามารถจ้างขุนพลได้มากขึ้นนะฟื้นฟูกองทัพเร็วขึ้นต่อ turn ลดอัตราการเติบโตประชากรในเขตที่มีสิ่งก่อสร้างนี้ ค่าจ้างขุนพลถูกลง เพิ่มความสุขประชาชน เพิ่มเลเวลให้กับ unit ทหารที่จ้างในอาณาเขตที่มีสิ่งก่อสร้างนี้ ลดค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างสิ่งก่อสร้างสีเหลือง unit พิเศษของฝ่ายตั๋งโต๊ะก็จะเป็น unit ทหารม้า Shock Cavalry สองแบบเนี่ย อย่างแรกก็จะเป็นซิเหลียง Cavalry เนี่ยเป็น unit ทหารม้าประเภท medium นะครับ พอเอามาเทียบกับประเภทเดียวกันแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าความแรงตอนเข้าชาร์จเนี่ยเยอะกว่ามากเลย มีเจาะเกราะที่เยอะกว่าแต่ว่าพลังโจมตีประชิดนะจะเหลือแค่ แปด แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาสำหรับทหารม้า Shock Cavalry นะ เพราะว่าทหารม้าแดงเนี่ยมันจะเน้นไว้ใช้สำหรับการเข้าชาร์จ เพื่อให้กองทัพศัตรูเนี่ยแตกพ่ายนะ unit ที่ สอง จะเป็น Heavy ซี่เหลียง Cavalry นะครับ ก็จะเป็น unit ประเภท Heavy นะ พอลองเอามาเทียบกับ unit ประเภทเดียวกันแล้วเนี่ย ก็แทบไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่นะ ยกเว้น ยกเว้นความแรงตอนเข้าชาร์จ หรือว่ามา recharge bonus เนี่ย ยังคงมีความแรงที่เยอะอยู่เนี่ย ก็จบไปแล้วนะสำหรับการแนะนำข้อมูลฝ่ายของตั๋งโต๊ะใน patch หนึ่งจุดหก นะ ถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ตัวละครหน้า สวัสดีครับผม